ประเภทของเครือข่ายที่แบ่งตามขนาดทางภูมิศาสตร์ สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง แลน Local Area Network หรือเครือข่ายท้องถิ่น เป็นเครือข่ายขนาดขนาดเล็กครอบคลุมพื้นที่บริเวณจำกัด หรือคอมพิวเตอร์สองเครื่องขึ้นไปเชื่อมต่อกันด้วยสายสัญญาณ เทคโนโลยี แลน มีหลายประเภท เช่น อินเทอร์เน็ต เอ ที เอ็ม Talking Ring เอฟ ดี ดี ไอ แต่ที่นิยมใช้มากที่สุดในปัจจุบันก็คืออินเทอร์เน็ต สอง แวน Wide Area Network หรือเครือข่ายบริเวณกว้าง เช่น พื้นที่ในเมือง หรืออาจครอบคลุมไปทั่วโลกก็ได้ เช่น เครือข่ายอินเทอร์เน็ต แวน ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่าง แลน ที่อยู่ห่างไกลกัน เช่น การเชื่อมต่อเครือข่ายของสำนักงาน ย้ายที่อยู่ที่ห่างไกลกัน เทคโนโลยี แวน เช่น Remote Access สายคู่เช่า ไอ เอส ดี เอ็น เอ ดี เอส แอล และระบบดาวเทียม นอกจากนี้หนังสือบางเล่มนะคะ มีการแบ่งเครือข่ายออกเป็น แรน แมน และ แวน ซึ่ง แมน Metropolitan Area Network เป็นเครือข่ายขนาดกลางระหว่าง แลน และ แวน และครอบคลุมพื้นที่เมือง ใน แมน เป็นเทคโนโลยีเดียวกับเทคโนโลยี แวน ดังนั้นจึงได้จัดให้ แมน เป็นเครือข่ายประเภทเดียวกับ แวน สอง ประเภทเครือข่ายที่แบ่งตามหน้าที่ของคอมพิวเตอร์ สามารถแบ่งออกเป็นได้สองประเภท หนึ่ง Peer-to-peer Network หรือเครือข่ายแบบเทียบเท่า เครือข่ายประเภทนี้จะไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ไม่และไม่มีการแบ่งชั้นความสำคัญของคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง แต่จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการจัดการใช้เครือข่ายซึ่งเราเรียกว่า Peer นั่นเอง คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะทำหน้าที่ทั้งเป็น Client และ Server แล้วแต่การใช้งานของผู้ใช้ เครือข่ายประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องมีผู้ดูแลหรือผู้จัดการระบบ หน้าที่นี้จะกระจายไปยังผู้ใช้แต่ละคนเนื่องจากผู้ใช้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องจะเป็นคนกำหนดว่าข้อมูลหรือทรัพยากรใดบ้างของเครื่องนั้นต้องใช้งานร่วมกันหรือแชร์กันกับผู้ใช้คนอื่นๆ ระบบปฏิบัติการที่ใช้ในระบบเครือข่าย Peer-to-Peer ได้แก่พวก Windows เก้าสิบห้า Windows เก้าสิบแปด Windows Me เครือข่ายแบบ Peer-to-Peer นี้เหมาะกับสภาพแวดล้อมดังนี้ หนึ่ง มีผู้ใช้เครือข่าย สิบ คนหรือน้อยกว่า สอง มีทรัพยากรเครือข่ายที่ใช้ร่วมกันไม่มากนัก เช่นไฟล์ เครื่องปริ้น เป็นต้น สาม ไม่มีความจำเป็นในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล สี่ การขยายตัวของเครือข่ายไม่มากนักในอนาคตอันใกล้ สอง Client Server Network หรือเครือข่ายผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ เป็นเครือข่ายที่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์และก็เซิร์ฟเวอร์ เพื่อทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องของต่างๆ ในการให้บริการอื่นๆ เซิร์ฟเวอร์คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการให้บริการต่างๆ กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ Client คือคอมพิวเตอร์ที่เข้าไปใช้บริการต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ Client Server Network เป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์นั้นควรจะมีเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงและสามารถให้บริการกับผู้ใช้หลายๆ คนในเวลาเดียวกัน และในขณะเดียวกันคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ก็จะมีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยในการเข้ามาให้บริการและทรัพยากรต่างๆของผู้ใช้ เครือข่ายแบบ Client Server เป็นระบบที่ใหญ่ยอมรับมาตรฐานของเครือข่ายในการสร้างเครือข่ายในปัจจุบัน ประเภทของเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการแบบต่างๆ ไฟล์และ Printer Server หนึ่ง File Server จะให้บริการเกี่ยวกับพื้นที่ในการเก็บไฟล์ต่างๆ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ประเภทนี้จะมีฮาร์ดดิสก์ที่สามารถบรรจุข้อมูลต่างๆ ได้เพียงพอตามความต้องการของผู้ใช้ Print Server ทำหน้าที่ในการจัดการเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องพิมพ์ที่พ่วงต่อกับเครือข่าย Application Server ทำหน้าที่ให้บริการเกี่ยวกับโปรแกรมและข้อมูลที่เกี่ยวกับโปรแกรมนั้นๆ เช่น เซิร์ฟเวอร์ฐานข้อมูล ซึ่งจะทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ให้ง่ายต่อการเรียกดู Internet Server เช่น Web Server คือเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการในรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล Hypertext Markup Language ซึ่งสามารถเปิดอ่านได้โดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ เช่น Internet Explorer และ Firefox เป็นต้น สอง Mail Server คือเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการในการรับข้อมูลจัดเก็บและการจัดการเกี่ยวกับจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลของผู้ใช้ ซึ่งอาจจะมีอีเมลที่ใช้ได้งานเฉพาะภายในองค์กรหรือเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต Directory Server เป็นการให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรของเครือข่าย พร้อมทั้งควบคุมการเข้าใช้ทรัพยากรเหล่านั้น เช่นข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้ เครื่องพิมพ์ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ เป็นต้น สาม ประเภทของเครือข่ายที่แบ่งตามความปลอดภัยของข้อมูล สามารถแบ่งได้เป็น สาม ประเภทคือ หนึ่ง อินเทอร์เน็ต หรือเครือข่ายสาธารณะ เป็นเครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วโลก ซึ่งมีคอมพิวเตอร์เป็นล้านล้านเครื่อง เชื่อมต่อเข้ากัน สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นอิสระ โดยระยะทางและเวลาไม่เป็นอุปสรรค อินเทอร์เน็ตใช้โปรโตคอลที่เรียกว่า ที ซี พี สแลช ไอ พี Transport Connection Protocol หรือ Internet Protocol ในการสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่าย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต้องเชื่อมต่อผ่านองค์กรที่เรียกว่า ไอ เอส พี หรือ Internet Service Provider ซึ่งจะทำหน้าที่ให้บริการในการเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ต สอง Intranet หรือเครือข่ายส่วนบุคคล เป็นเครือข่ายส่วนบุคคลที่ใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต เช่น เว็บ อีเมล เอฟ ที พี เป็นต้น Intranet ใช้โปรโตคอล ไอ ซี พี สแลช ไอ พี สำหรับการส่งข้อมูลเช่นเดียวกับอินเทอร์เน็ต Intranet เป็นเครือข่ายองค์กรที่สามารถสร้างขึ้นสำหรับพนักงานในองค์กรใช้งานเท่านั้น สาม Extranet หรือเครือข่ายร่วม เป็นเครือข่ายกึ่งอินเทอร์เน็ต และ Intranet กล่าวคือ Extranet เป็นเครือข่ายที่เชื่อมต่อระหว่าง Intranet ของสององค์กร การสร้าง Intranet จะยากตรงนโยบายที่เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่ทั้งสององค์กรต้องตกลงร่วมกัน เช่น จะอนุญาตให้ผู้ใช้อีกองค์กรหนึ่งล็อกอินเข้ามาในระบบ Intranet ของตัวเองได้หรือไม่ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนโยบายรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและการบังคับใช้ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเครือข่าย จะเห็นได้ว่าการที่เราจะใช้งานเครือข่าย เราจำเป็นต้องรู้ประโยชน์ แล้วก็ประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ให้เหมาะกับตัวเราหรือกับองค์กรนะคะ ซึ่งในบทเรียนนี้ก็คือจะเป็นการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเครือข่าย รอบหน้านะคะ ในบทเรียนถัดไปเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ